ภาวะซีดอ่อนเพลียเวียนศีรษะเราอาจจะเป็นโรคนี้ได้นะคะ หลายคนมีปัญหาในเรื่องของอะไรคะโอ้ยอ่อนเพลียมากเลยพี่ปลาแล้วเวียนศีรษะมาก ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรวันนี้พี่ปลารวบรวมคำตอบเหล่านี้มาไว้ให้แล้ว มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะพี่ปลาอยากจะบอกนะคะ หลายคนจะมีอาการเช่นซีดอ่อนเพลียวิงเวียนศีรษะหน้ามืดบ่อยหายใจลำบากเจ็บหน้าอกภาวะเหล่านี้ จะมาพร้อมกับภาวะที่เรียกว่า โลหิตจางค่ะคือร่างกายมีความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงน้อยแล้วก็ค่าระดับฮีโมโกลบินต่ำสาเหตุก็มีหลายสาเหตุนะคะเช่นขาดสารอาหาร หรือมีความผิดปกติในร่างกายทำให้มีการทำลายเม็ดเลือดแดงมากกว่าปกติค่ะ วิธีการรักษาเขาก็จะรักษาตามสาเหตุต่างๆ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะภาวะที่เราเรียกว่าโลหิตจาง หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าภาวะเลือดน้อยหรือซีด คือภาวะที่ร่างกายมีปริมาณเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติ ทำให้ไม่สามารถนำออกซิเจนไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆได้เท่าที่ควร การที่ร่างกายมีภาวะที่เรียกว่าเลือดน้อยนะคะจะทำให้เกิดอาการซีดวิงเวียนศีรษะหน้ามืด เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียไม่สดชื่นและบางคนอาจจะเป็นลมหมดสติได้ค่ะ อันนี้สิ่งต่างๆนี้เราต้องระมัดระวัง เราอาจได้ยินคำว่าโลหิตจางกันอยู่บ่อยๆและคิดว่าเกิดจากร่างกายขาดสารอาหาร แต่รู้หรือไม่คะว่าภาวะโลหิตจางนั้นเกิดได้จากหลายสาเหตุทั้งที่เป็นมาแต่กำเนิดและเพิ่งเป็นภายหลังซึ่งแต่ละสาเหตุนั้นก็มีความรุนแรงแตกต่างกันไป อาการของภาวะโลหิตจาง การที่ร่างกายมีเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติทำให้ร่างกายขาดฮีโมโกลบิน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ช่วยลำเลียงออกซิเจนไปยังเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆโดยระดับค่าฮีโมโกลบินและความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงแตกต่างกัน ในแต่ละประเภทนะคะคือทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็จะมีค่าแตกต่างกันไปเลย และที่สำคัญถ้าใครมีภาวะที่เรียกว่าโลหิตจาง จะมีอาการต่างๆดังนี้ 1. อ่อนเพลียใจสั่นและก็เหนื่อยง่ายกว่าปกติ 2. ซีดเหลืองมือเท้าเย็นผิวหนังไม่มีเลือดฝาด 3. วิงเวียนศีรษะปวดหัวมึนงงและก็หน้ามืดบ่อย 4. หายใจลำบากและมีอาการเจ็บหน้าอกเป็นบางครั้ง 5. ไม่สดชื่น ทั้งนี้ความรุนแรงและความถี่ในการเกิดอาการอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล หากภาวะโลหิตจางเกิดจากสาเหตุที่รุนแรงมากก็อันตรายถึงขั้นเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ หากมีอาการเข้าข่ายภาวะโลหิตจางเราต้องไปปรึกษาแพทย์ก็จะตรวจดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด โดยหากตรวจพบว่าความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงน้อยก็จะได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะโลหิตจาง สาเหตุของภาวะโลหิตจางอย่างที่พี่ปลาบอกนะคะ ก็คือบางรายเขาอาจจะมีการสูญเสียเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะโลหิตจางที่พบบ่อย การสูญเสียเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบเฉียบพลันหรือเรื้อรังก็ได้ เช่น การเกิดอุบัติเหตุ การที่มีภาวะแท้งบุตร การติดเชื้อพยาธิปากขอ การเสียเลือดจากการมีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอด เลือดออกทางเดินอาหารหรืออุจจาระมีเลือดปน 2. มีการสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยค่ะ เชื่อไหมคะว่าปัจจัยที่ทำให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติ มีทั้งโรคที่เป็นมาแต่กำเนิดและโรคที่เกิดขึ้นภายหลัง ตัวอย่างปัจจัยที่ทำให้มีการสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยได้แก่ 1. มีความผิดปกติของไขกระดูก เช่น ไขกระดูกฝ่อ ติดเชื้อในไขกระดูก มะเร็งไขกระดูก เนื่องจากไขกระดูกเป็นอวัยวะที่สร้างเม็ดเลือดแดงในผู้ใหญ่ 2. มีความผิดปกติเกี่ยวกับฮอร์โมน เช่นภาวะขาดฮอร์โมนอิริโพอิติน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากไต และกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง การขาดฮอร์โมนดังกล่าวอาจเป็นความผิดปกติแต่กำเนิด หรือพวกโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นโรคไตวายเรื้อรัง โรคตับ และก็ข้ออักเสบ ข้อที่ 3 ขาดสารอาหาร รับประทานอาหารไม่ครบ 5 หมู่ โดยเฉพาะวิตามิน B12 โฟเลต และธาตุเหล็ก สารอาหารที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดง การขาดสารอาหารเหล่านี้จะทำให้การสร้างเม็ดเลือดแดงผิดปกติ ส่วนใหญ่จะพบในผู้ที่มีการรับประทานมังสวิรัติ ผู้ที่มีอาการเบื่ออาหาร และก็มีรายได้น้อย 4. ตั้งครรภ์ว่าที่คุณแม่นะคะ หลายคนเนี่ยใน 6 เดือนแรกจะมีภาวะขาดโฟเลตและธาตุเหล็ก ทำให้เกิดอาการโลหิตจางได้บ่อยๆ การรับประทานโฟเลตและธาตุเหล็กเสริมขณะตั้งครรภ์ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโลหิตจางได้ แต่ทั้งนี้ต้องไปพบแพทย์ที่เราฝากครรภ์นะคะ อย่าซื้อยามารับประทานเอง นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย ในหญิงที่ตั้งครรภ์แล้ว การที่เรารับประทานอะไรก็ตามมันส่งผลถึงเด็กหรือทารกในครรภ์ สำคัญค่ะ ถ้ามีอาการผิดปกติต้องไปพบแพทย์ทันที ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลย ภาวะที่ทำไมบางคนเหนื่อยง่าย เวียนศีรษะ แล้วก็รู้สึกไม่สดชื่น นั่นแหละค่ะ มาฟังเลยนะคะ ข้อที่ 5 มีการทำลายเม็ดเลือดแดงมากกว่าปกตินะคะ เพราะนั้นเราต้องดูเลยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เม็ดเลือดแดงถูกทำลายมากกว่าปกตินั้นมีมากมาย เช่น โรคทาลัสซีเมีย ซึ่งเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรม ทำให้เกิดอาการผิดปกติตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงรุนแรงขึ้นอยู่กับชนิดของทาลัสซีเมีย หรือในโรคที่มีความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงที่มีรูปร่างผิดปกติ ไม่สามารถขนส่งออกซิเจนได้สมบูรณ์และถูกทำลายได้ง่าย ในกรณีที่มีม้ามโต ซึ่งม้ามเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ทำลายเม็ดเลือดแดงค่ะ หรือในโรคมะเร็ง เช่นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง โรคไขกระดูกเสื่อม ก็ 6 ปัจจัยอื่นๆ ปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง เช่น เกิดการติดเชื้อไวรัสบางชนิด ร่างกายขาดเอนไซม์บางตัว หรือเป็นผลจากอาการข้างเคียงจากยาเป็นต้น ภาวะแทรกซ้อนของโลหิตจาง อันนี้เราต้องรู้ไว้นะคะ เราจะได้ระมัดระวัง อันตรายจากภาวะโลหิตจางโดยทั่วไปมักมาจากอาการอ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะเหนื่อยง่าย ทำให้กิจกรรมต่างๆไม่ได้ตามปกติ หรืออาจหน้ามืดเป็นลมหมดสติจนเกิดอุบัติเหตุได้ นอกจากนี้ผู้ป่วยที่มีโลหิตจางหัวใจจะต้องทำงานหนักกว่าปกติ เพื่อสูบฉีดเลือด ทำให้อาจเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะและหัวใจวายได้เช่นกัน ส่วนผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียที่ต้องรับเลือดเป็นประจำก็เสี่ยงต่อการเกิดภาวะเหล็กเกิน ซึ่งอาจเป็นอันตรายได้ การรักษาภาวะโลหิตจาง การรักษาภาวะโลหิตจางจะรักษาตามสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเช่น 1. การรับอาหารเสริม ผู้ป่วยที่มีภาวะโลหิตจางจำนวนมาก มักขาดสารอาหารสำคัญทำให้มีการสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติ ดังนั้นแพทย์จะแนะนำให้รับประทานธาตุเหล็ก วิตามิน B12 แล้วก็โฟเลตเสริม รวมถึงอะไรอีกล่ะคะ รวมถึงการรับประทานอาหารที่มีสารอาหารดังกล่าวสูง เช่นพวกนม เครื่องในสัตว์ ไข่และผักใบเขียว 2. การรับฮอร์โมนเสริม วิธีนี้เหมาะกับผู้ที่ขาดฮอร์โมนอิริโพอิติน แพทย์จะฉีดฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกายเพื่อกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง นอกจากนี้ ผู้ที่มีประจำเดือนมากกว่าปกติ หรือมีเลือดออกจากช่องคลอดผิดปกติ เช่นผู้ที่อยู่ในวัยทอง อาจต้องรับฮอร์โมนบางอย่างเพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายเพิ่ม 3. ในรายที่เสียเลือดมากๆ ก็จะต้องมีการให้เลือดนะคะ 4. การปลูกถ่ายไขกระดูก การปลูกถ่ายไขกระดูกในภาวะที่มีโลหิตจางอย่างรุนแรง และสาเหตุมาจากความผิดปกติของไขกระดูก แพทย์แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายไขกระดูก โดยใช้เซลล์ต้นกำเนิดจากผู้บริจาคที่มีความเข้ากันได้กับร่างกาย 5. การตัดม้าม หากมีภาวะม้ามโตพี่ปาแนะนำเลย และเกิดการทำลายของเม็ดเลือดแดงมาก แพทย์จะต้องตัดม้าม แต่ทั้งนี้ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะ มาถึงการป้องกันภาวะโลหิตจาง ภาวะโลหิตจางที่มีสาเหตุมาจากความผิดปกติของทางพันธุกรรมนั้นไม่สามารถป้องกันได้ แต่เราสามารถป้องกันปัจจัยอื่นๆซึ่งรับมาภายหลังได้แก่ 1. หลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เราเสียเลือดมาก 2. รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่มีธาตุเหล็ก วิตามิน B12 และโฟเลตสูง ได้แก่เนื้อสัตว์ เครื่องในสัตว์ นม ไข่ ผักใบเขียว และธัญพืช โดยเฉพาะหากอยู่ในระหว่างตั้งครรภ์ 3. หากมีประจำเดือนมากผิดปกติ หรือมีเลือดออกจากช่องคลอดผิดปกติ เช่นผู้ที่อยู่ในวัยทอง ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับประทานธาตุเหล็กและโฟเลตเสริม 4. ไม่รับประทานยาชุดนะคะ บางคนมีอาการแก้ปวดเมื่อย แบบปวดเมื่อยมากๆเลยค่ะ เป็นไงล่ะคะ ไปซื้อยาชุดมารับประทาน ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่าอันตรายมากๆนะคะ 5. หากมีภาวะโลหิตจางอยู่แล้ว และวางแผนจะมีลูก ควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาทางป้องกันไม่ให้โรคถ่ายทอดไปสู่ลูก 6. หากมีอาการปวดเสียดแน่นท้อง ขับถ่ายอุจจาระผิดปกติ เช่น มีเลือดปนออกมา มีเลือดออกจากช่องคลอดผิดปกติ หรือสงสัยว่ามีภาวะโลหิตจาง ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยอย่างถูกต้องต่อไปนี่สำคัญมากๆนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish